ดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาแรนดอมในหัวข้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนสัมผัสพลังงานใดจากคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนน่ะสัมผัสพลังงานใดจากคุณคนที่ผ่านดูคลิปนี้นะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้เขามาเจอคลิปนี้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ขอให้เขาไม่เจอคลิปนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนอ่ะเขาสัมผัสพลังงานใดจากตัวคุณนะคะ ตัวคุณนี่เป็นพลังงานใดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนสัมผัสได้นะคะ พลังงานแบบใด ขอให้ดึงพลังงานที่เหมือนกันพี่ไพ่เท่านั้นนะคะ พี่ไพ่ โอ้โห ลูกดวง คิงเหรียญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนสัมผัสพลังงานใดจากคุณ คุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนสัมผัสได้ของเป็นคนที่จริงใจมากๆเลยอ่ะเป็นคนเพราะว่าไพ่ราชาเหรียญนี่เป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสัมผัสได้คุณเป็นคนที่จริงใจแล้วก็เป็นคนที่ มั่นคงอ่ะเป็นคนที่มั่นคงเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่ คุณไม่ใช่คนที่หวานนะแม่หมอว่านะเป็นไม่ใช่คนที่หวานแบบ เขาเรียกว่าอะไรปากหวานก้นเปรี้ยวอ่ะ <laughs> ใช่อย่างนั้นจริงๆอ่ะเป็นคนที่จริงจังจริงจังและจริงใจเด็ดขาดมั่นคงนะและเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรมีความมั่นคงเขาเรียกมีความมั่งคั่งทั้งภายในใจคุณอ่ะนะคะ แล้วก็มั่งคั่งทั้งภายนอกด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มองคุณว่าอย่างนั้นจริงๆและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่า คุณน่ะนะคะคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่าจิตใจคุณดีอ่ะจิตใจคุณมั่งคั่งอ่ะมั่งคั่งหมายความว่าเป็นคนดีนะคะเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่มีจิตใจมั่นคงอ่ะอบอ้อมอารีนะคะเป็นคนที่จิตใจดีมากเขาเป็นราชาเหรียญเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่มีเมตตาเป็นคนที่มั่นคงทางด้านจิตใจอ่ะนะคะแล้วก็ตัวคุณเองสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนเนี่ยก็มองคุณว่าคุณแบบคุณเนี่ย นะ คนแบบคุณเนี่ยที่มันจะคลิปแม่หมอเนี่ย จะเป็นถึงระดับสูงสูงอ่ะเป็นถึงระดับราชาเป็นคนที่จะมีทรัพย์สมบัติมากๆอ่ะคนที่จะมองคุณอ่ะไม่ว่าคนในโซเชียลไม่ว่าคนที่รู้จักคุณอ่ะเขาคิดว่าคนเหมือนคุณเนี่ยนะคะ จะมีโอกาสก้าวหน้ามีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้เลยอ่ะเพราะว่าบุคลิกของคุณนิสัยของคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ใช่ที่แม่หมอบอกนะปากหวานก้นเปรี้ยวเป็นคนที่จริงจังนะถ้าคุณทำงานคุณจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะลูกดวงเหมือนมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะนะคะแล้วบางคนก็คิดว่าคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยนะคะเพราะราชาเหรียญเนี่ยอาจจะทำได้หลายอย่างนะเป็นคนหาเงินเก่งเป็นคนที่ทำอะไรก็เหมือนดูสนุกทำอะไรก็ดูเหมือนว่าจะได้เงินอะไรอย่างเงี้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคนแบบคุณนะคะแม่หมอว่าเห็นไหมคะเนี่ยผู้คนก็แบบชื่นชมคุณนะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งแล้วก็คิดว่าตัวคุณเนี่ย เป็นเศรษฐีได้เลยอ่ะเพราะก็เห็นคุณว่าคุณทำอะไรก็ดีไปหมดคุณทำอะไรก็เหมือนสำเร็จไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนผู้นำนะคะตัวคุณเองอะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าตัวคุณเป็นเหมือนผู้นำคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าราชาเหรียญนี่มันเป็นผู้นำเป็นคนที่ต้องมีลูกน้องมีบริวารแล้วก็พูดอะไรใครเชื่อคนอย่างคุณมีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะมีวาจาเป็นทรัพย์ด้วยนะคะลูกดวงตัวคุณเองอะนะคะถ้าคุณ วาจาของคุณเป็นเงินเป็นทองด้วยแม่หมอว่านะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมาอย่างนั้นนะคะ จะรวยอ่ะ <laughs> จะเป็นราชาเหรียญจริงๆนะคะแล้วก็ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองคุณอย่างเดียวสัมผัสคุณอย่างเดียวนะคะ ท่านก็บอกว่าคุณจะเป็นราชาเหรียญทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะก็คือจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอย่างนั้นจริงๆแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนสัมผัสพลังงานใดจากคุณอีกคะ ท่านบอกว่าสัมผัสพลังงานของคนที่จะเป็นเศรษฐีนะทั้งผู้หญิงผู้ชายเป็นอย่างนั้นจริงๆที่แม่หมอบอกเห็นไหม พลังงานดีมากเลยอะนะคะ คนที่มาเจอคลิปแม่หมอนี่แบบ มันทุกคลิปเลยนะ พี่ไพ่อะดีมากๆเลยอะต้องเป็นพลังงานที่ดีแหละที่มาเจอคลิปแบบนี้นะพลังงานของคนที่มีความสุขและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขนะเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่มีความสุขอ่ะเป็นคนที่เห็นแล้ว energy ดีอ่ะนะคะเป็น energy ที่ไม่ toxic อ่ะสบายตามองแล้วสบายตามองแล้วสวยหล่อแล้วก็เป็นคนที่รักตัวเองมากๆอ่ะเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่รักตัวเอง เขาไม่เคยเห็นว่าคุณเหมือนคนเป็นคนที่มีความทุกข์เพราะแม่หมอคุณยิ้มแย้มแจ่มใสอ่ะ เขาอาจจะคิดถ้าผู้คนอาจจะว่าไอ้คนคนนี้เขามีความทุกข์บ้างหรือเปล่าเนี่ยไอ้นี่ตัวตนของเขาจริงไหมอะไรเงี้ยทำไมชีวิตเขาทำไมมันดูเหมือนมีความสุขมันดูเหมือนเขาจอยตลอดเวลาทำไมรู้สึกว่าชีวิตเขากินอิ่มชีวิตเขานอนอุ่นอ่ะเพราะเป็นข้าวถ้วยอ่ะถ้าคุณเป็นคนที่โสดอ่ะผู้คนมองมาว่าเฮ้ยทำไมคุณดูแลตัวเองดีมากคุณเป็นคนที่รักตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะถึงคนโสดอ่ะคุณก็ ดูแลตัวเองอ่ะทั้งภายในทั้งภายนอกคุณมีความสุขคุณจอยอ่ะแล้วพลังงานของคุณนี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบ มองคุณว่าคุณเป็นพลังงานที่ดีมากๆอ่ะพลังงานของคนที่รักตัวเองพลังงานของคนที่แม่หมอว่าตัวคุณเองนี่เป็นคนที่พลังงานดีมากๆเลยนะคะถ้าใครที่อยู่สายจิตวิญญาณสายพลังงานคุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ gratitude นะกับคุณเป็นคนที่สำนึกรู้คุณเป็นคนที่อาจจะ ขอบคุณสิ่งที่มีเล็กๆได้เลยจริงๆแม่หมอว่าพลังงานของคุณที่มีความสุขมากๆเลยนะคะคุณอาจจะขอบคุณสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวคุณขอบคุณตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็น energy อย่างนั้นจริงๆอะนะคะและที่แม่หมอบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สัมผัสคุณคุณเป็นแบบนี้จริงๆ energy ของคุณมีความสุขและท่านบอกว่าชีวิตคุณอะจะอยู่ดีกินดีจะมีความสุขจริงๆนะคะลูกดวงจะมั่งคั่ง ด้วยทรัพย์สมบัติแล้วก็ด้วยเขาเรียกมั่งคั่งทางด้าน ภายในภายนอกเลยจิตใจคุณก็มั่งคั่งนะคะลูกดวงมันมั่งคั่งมาจากภายในแล้วมันก็จะมั่งคั่งภายนอกเหมือนกันทั้งเงินทองทรัพย์สินทุกอย่างนะคะลูกดวงคุณจะมีชีวิตที่มีความสุขมากๆแล้วก็มีทรัพย์สินมีชีวิตที่ดีมากๆนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณนะคะโอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนสัมผัสพลังงานใดจากคุณอีกนะคะพลังงานใดอีกคะจากตัวคุณเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกทีนะคะ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งผู้คนโอ้โหลูกดวง คือ3ใบดีไหม โอ้โห my god คุณเป็นคนที่ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ จิตใจดีมากๆเลยอ่ะจิตใจดีมากๆเป็นคนที่ปลอดภัยอ่ะอยู่ด้วยและปลอดภัยอยู่ด้วยและมีความสุขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อยู่ข้างคุณเขาก็อยู่ใกล้ๆคุณนะคะลูกดวงรู้สึกว่าทำไมฉันอยู่กับ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อ่ะทำไมเขาจิตใจดีทำไมเขาอ่อนโยนทำไมเขาปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับผู้คนยังคิดกับคุณแบบนี้นะคะลูกดวงคุณอ่ะอาจจะถ้าเป็นคุณเป็นแม่ของลูกอ่ะ คุณเป็นแม่ของลูกที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะถ้าคุณเป็นภรรยาของแฟนคุณเนี่ยนะคะภรรยาหรือสามีคุณคุณก็เป็นสามีที่ดีภรรยาที่ดีอ่ะนะคะลูกดวงก็ไม่ขาดตกบกพร่องเลยอ่ะคุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่นชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์คิดว่าคุณเป็นไข่ในหินเลยนะเนี่ยลูกดวงเขารักคุณเหมือนไข่ในหินจริงๆและคุณก็เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอาจจะอุ้มท้องคุณมาก็ได้เห็นไหมคะเนี่ยก็คือคุณอ่ะเป็นลูกรักของท่านจริงๆที่ท่านคลอดคุณมาก็ได้นะคลอดมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะก็คือท่านปกป้องคุ้มครองลูกดวงอ่ะแล้วก็ทำให้คุณอ่ะเป็นคนที่คิดดีทำดีอยู่ในศีลธรรมชอบทำบุญชอบทำอะไรที่เขาเรียกอะไรเกี่ยวชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับบุญกุศลอะไรอย่างเงี้ยลูกดวงนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณมากคุณเหมือนไข่ในหินลูกที่เป็นไข่ในหินของท่านอ่ะและท่านจะบอกเลยนะคุณดูสิไพ่ขนาดนี้ คุณจำแม่หมอไว้เลยคนที่มาดูคลิปนี้ ท่านบอกว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีไพ่ใบนี้เป็นเศรษฐีเศรษฐี2ใบนะคะลูก3ใบนี่คือไพ่เศรษฐีหมดเลยอ่ะเศรษฐีที่มีเงินเศรษฐีผู้ที่มีจิตใจอันประเสริฐเศรษฐีผู้ที่มีคลังสมบัติเศรษฐีผู้ที่ จะมีชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยมากๆเลยนะคะลูกดวงและจะมีคู่ที่ดีด้วยนะคะลูกดวงไม่ใช่ว่าจะมีแต่ทรัพย์สินนะคะคุณเห็นไหมคะเนี่ยคุณจะมีคู่ที่ดีมากๆเลยอ่ะแล้วก็คู่ของคุณนี่แหละอาจจะเป็นมหาราณีอาจจะเป็นเศรษฐีนะทำให้ชีวิตคุณจะมีความสุขมากๆไพ่3ใบนี้คือแบบยืนยันได้เลยว่าคุณเป็นคนดี ใช่เป็นคนที่มีความเมตตากรุณาสูงมากเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกปลอดภัยที่รู้จักคุณนะคะเป็นคนที่เยียวยาได้สอนผู้คนได้เป็นคนเป็น safe zone ที่ดีของผู้คนนะคะเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงได้เลยนะคะใครก็อยากเป็นคุณทำไมคุณผู้คนมองว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ จิตใจดีมากเลยเป็นแม่พระเป็นพ่อพระอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะคะลูกดวงเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะเขามองคุณแบบเขามองคุณเป็นแม่พระพ่อพระนะแล้วไม่ใช่ว่าคุณ สร้างสวนลาเวนเดอร์คุณขึ้นมานะมันเป็นจากเบื้องลึกในจิตใจของคุณอ่ะเพราะตั้งแต่เกิดด้วยซ้ำไปอ่ะเห็นไหมตั้งแต่สิ่งที่ก็อุ้มท้องคุณมาน่ะมันมีติดตัวคุณมาจริงๆนะคะไอ้สิ่งเนี้ยถ้าใครบอกว่าเฮ้ยไอ้คนนี้มันโลกสวยมันสร้างสวนลาเวนเดอร์คุณมีติดตัวคุณมาจริงๆนะคะตรงที่คุณทำไม่ใช่คุณเสแสร้งนั่นคือตัวตนของคุณที่มาพร้อมกับอยู่ในท้องจริงๆท้องพ่อท้องแม่ของคุณอ่ะนะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ถึงปกป้องคุณอ่ะนะคะคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะลูกดวงเนี่ยไพ่ออกมาขนาดนี้เนี่ยโอ้โหมันสุดยอด ไม่มีเหตุบังเอิญหรอแม่หมอถึงบอกพี่ไพ่ขึ้นต่อหน้าใครพี่ไพ่ไม่เคยโกหกนะคะลูกดวงแล้วดูดิพลังงานของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณมากอ่ะและท่านอ่ะรักคุณคุณยังกับไข่ในหินของท่านนะชีวิตคุณดีแน่นอนคุณเป็นเศรษฐีคุณจะมีเงินคุณจะอยู่ดีกินดีสุขทั้งกายสุขทั้งใจมีเงินเหลือกินเหลือเก็บแบบคลังสมบัติได้เลยอ่ะ โอเคสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนสัมผัสพลังงานใดจากตัวคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเอาจึ้งจึ้ง โอ้ยแม่หมอ ขนลุกไม่ไหวจริงๆนี่เราสับกันสดๆนะเราสับกันแบบ ต่อหน้าต่อตาน่ะและสิ่งคุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักมากเลยนะคะลูกดวงรักคุณมากประคบประหงมคุณดูแลคุณไข่ในหินเพราะคุณเป็นคนที่ดีอ่ะคุณเป็นคนที่มีเมตตานะเป็นคนที่ แบบ ใครอยู่ใกล้เขารักคุณอ่ะเป็นพลังงานของสองถ้วยเป็นพลังงานของความรักไม่ว่ากัลยาณมิตรคุณเหมือนเป็นพลังงานของความรักแท้นะคะลูกดวงไม่ว่าคุณมีเพื่อนไม่ว่าจะญาติพี่น้องไม่ว่ากัลยาณมิตรคุณก็ให้รักแท้กับเขาคุณก็ให้ความจริงใจกับเขาคุณเหมือนคนที่แม่หมอบอกไม่ใช่ปากหวานก้นเปรี้ยวอ่ะจริงใจมากๆเลยนะคะลูกดวงเห็นไหมมันมีติดตัวคุณมาจริงๆนะ ครอบครัวคุณน่าจะมีคุณหรือเปล่าเพราะอยู่ในท้องเห็นไหมคะครอบครัวคุณนี่คนที่ผ่านดูคลิปนี้ น่าจะเป็นคุณนะแม่หมอว่านะคะที่เป็นอย่างเงี้ยคุณเห็นไหมเนี่ยก็อยู่ในท้องที่เขาเกิดมาเลยอ่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคนแบบคุณอ่ะ ชีวิตคุณอ่ะคุณต้องได้ดีสิคุณก็ต้องได้ทุกอย่างสิเป็นพลังงานที่ดีเป็นพลังงานที่สร้างโลกเป็นพลังงานที่มีคนอยากเอาอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้คนอ่ะรับไปเลยสิความมั่งคั่งความร่ำรวยความเป็นเศรษฐีชีวิตที่ดีชีวิตที่มีความสุขเห็นไหมคะแล้วก็ท่านบอกว่าเรามีคู่ด้วยนะคะลูกดวงคู่บุญคู่บารมีอ่ะคู่ที่อยู่ด้วยกันด้วยความรักคู่ที่เป็นคู่ชีวิตที่จะครองคู่กันไปยาวนานแล้วก็อยู่กันสุขสบายอยู่กันสุขสบายจริงๆนะคะลูกดวงเห็นไหมอยู่บนกองเงินกองทองด้วยเลยอ่ะพลังงานของคุณเนี่ยที่คุณเกิดมาเนี่ยคุณเกิดมาเป็นสิ่งนี้จริงๆเกิดมามีพลังงานที่ดีเกิดมาเป็นคนที่ผู้ให้ ช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือครอบครัว The one the one ในดวงใจของครอบครัวคือคุณนะแม่หมอว่าจิตใจดีมากๆเลยตัวคุณเนี่ยโอ้โหคุณเนี่ย จิตใจมหาเศรษฐีชีวิตจริงก็จะได้เป็นมหาเศรษฐีแน่นอนแม่หมอเชื่ออย่างนั้นพลังงานแบบนี้ ถ้าไม่พูดมหาเศรษฐีจะพูดว่ายังไงอะนะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆอะนะคะขอ confirm ไม่ต้องเยอะก็ได้คลิปนี้ไม่ต้องเยอะก็ได้เอาไม่กี่ใบก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้คนสัมผัสพลังงานในตัวคนที่ผ่านดูคลิปนี้อีกครับพี่ไพ่ขอให้บอกให้ชัดเจนนะคะบอกมาชัดเจนแม่นยำสิ่งศักดิ์สิทธิ์คะสัมผัสพลังงานใดของคนที่มาดูคลิปนี้คะพลังงานใดคะ แน่นอนแล้วแหละลูกดวงฟันธงนะเพราะแม่หมอบอกว่าไม่เยอะคลิปนี้แม่หมอไม่เปิดเยอะ ฟันธงกันไปเลยอ่ะหนึ่งเดียวคือคุณที่ได้รับเลือกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารักมากเห็นไหมคะเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่ เขาเรียกว่าจริงใจเป็นคนที่ โอ้ยพูดแม่หมอพูดไม่ถูกอ่ะเพราะมันเป็นไพ่ดาบเป็นคนที่จริงใจเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอ่ะนะคะลูกดวงคนแบบคุณนี่ หนึ่งเดียวคนนั้นต้องคือคุณอ่ะมงลงคุณจริงๆที่แม่หมอบอกอ่ะนะคะเป็นคนที่ เจ๋งอ่ะ <laughs> พูดได้คำนี้ว่าเจ๋งมากๆอ่ะแล้วก็ที่แม่หมอพูดมาทุกอย่างที่คุณจะเป็นเศรษฐีที่คุณเป็นพลังงานดีๆอย่างเงี้ยชีวิตคุณคุณจะดีมากอ่ะเห็นไหมคุณมงลงอ่ะหมายความว่า ครอบครัวคุณมีกี่คนอ่ะครอบครัวคุณมีกี่คนไม่ว่า5คน10คน 3-4 คนอ่ะ พี่น้องคุณคือเขาให้คุณนะเขาให้มงลงบนหัวคุณอ่ะเป็นพลังงานที่ดีที่สุดเลยคุณรู้ไหมอ่ะในตัวคุณอ่ะนะคะ เนี่ยเขาถึงเลือกคุณอ่ะต้องเป็นคุณเท่านั้นที่มีพลังงานที่ดีมีจิตใจที่เมตตากรุณานะคุณไม่ใช่คนที่แม่หมอบอกอ่ะนะคุณจริงจังจริงใจมากๆเลยเด็ดขาดจริงจังจริงใจนะ จริงๆนะแล้วว่าคุณอ่ะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอ่ะคนที่คิดร้ายเข้าไม่ถึงคุณนะแม่หมอว่าเหมือนเขาตั้งการไว้ให้คุณอ่ะนะคะเป็นพลังงานที่ดีอ่ะไม่มีศัตรูหมู่มารที่ไหนนะถ้าจะมีศัตรูหมู่มารคือใจตัวเองอะนะตัวเองตัวเราเองนี่แหละอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครทำร้ายคุณได้คุณไม่มีศัตรูหมู่มารที่ไหนนะคะลูกดวงแม่หมอว่านะถ้ามีศัตรูก็คือใจตัวเองอะที่คิดโน่นคิดนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่คนแบบคุณเนี่ยฉลาดคนที่คุณมีความสุขคุณไม่เอาขยะมาใส่ในหัวคุณแน่นอนแม่หมอเชื่อเนี่ยไพ่ขนาดนี้นะคะปล่อยวางได้เป็นคนที่ฉลาดคิดฉลาดทำแน่นอนอะนะคะโอเคนี่แหละเป็นพลังงานที่ดีคุณรู้ไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงให้มงกับคุณอะ มีญาติพี่น้องกี่คนน่ะแต่เขาให้คุณแน่นอนคุณเป็นพลังงานที่ดีมากๆพลังงานแบบคุณเนี่ยคุณส่งต่อให้ผู้คนได้นะคะลูกดวงส่งต่อให้ญาติพี่น้องได้ที่เขาจะทำเหมือนคุณที่เขาจะเห็นคุณเป็นแบบอย่างนะคะลูกดวงเป็นอย่างนั้นจริงๆในวันที่คุณจะประสบความสำเร็จในวันที่คุณเป็นเศรษฐีเป็นคนที่จะมั่งคั่งร่ำรวยคุณเชื่อไหมอะคุณจะมีชื่อเสียงนะคุณจะมีบารมีมากๆเลยนะคะลูกดวงเป็นอย่างนั้นจริงๆพี่ไพ่คะขอดูไพ่สำใต้สำรับ โอ้โห พี่ไพ่โคตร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 ดีเลยนะคะลูกดวงคุณเห็นไหมเนี่ย โอ้โห ไพ่ใต้สำรับคุณเห็นไหม10ถ้วย คุณเป็นคนที่เต็มเลยอะเต็มจริงๆเต็มทั้งภายในคุณอะจิตใจคุณนี่เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะจิตใจที่ดีมากๆพลังงานดีมากๆพลังงานของความสุขพลังงานของความมั่งคั่งในจิตใจของคุณอะแผ่กระจายมากๆเลยนะคะลูกดวงแม่หมอว่าไม่ใช่แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสัมผัสได้อะผู้คนสัมผัสได้พ่อแม่คุณสัมผัสได้ญาติพี่น้องของคุณสัมผัสได้โอ้มือไปโดนโทษทีนะคะลูกดวงคือทุกคนในครอบครัวสัมผัสได้ผู้คนข้างนอกสัมผัสได้ความเป็นความคนที่มีความสุขของคุณอะนะคะลูกดวงแม่หมอจะบอกว่าอย่างนั้นน่ะคนในครอบครัวคุณก็สัมผัสได้คุณเป็นคนที่มีพลังงานที่ดีมากๆเลยอ่ะเป็นพลังงานของความสุขอ่ะนะคะเป็นพลังงานเป็น safe zone ที่ดีให้ครอบครัวตัวคุณเองอ่ะนะคะโอ้เป็นพลังงานที่จะรวยมากๆเลยอ่ะลูกดวงในสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมาอย่างนั้นจริงๆผู้คนก็มองคุณอย่างนั้นจริงๆอ่ะผู้คนมองว่าคุณเนี่ย ได้เป็นเศรษฐีคนแรกของตระกูลก็ได้จริงๆนะเห็นไหมคะเนี่ยก็เนี่ยตระกูลเห็นไหมก็ต้องเป็นคุณอ่ะผู้คนมองว่าไอ้คนคนนี้ไอ้เด็กคนนี้ในครอบครัวเนี้ยมันต้องก้าวหน้ามันต้องเป็นเศรษฐีอ่ะมันต้องมีชีวิตที่ดีมันต้องมีครอบครัวที่ดีมันจะเป็นเศรษฐีจริงๆคนข้างนอกมองมาไม่ว่าคุณถ้าคุณลงโซเชียลนะคะลงไลฟ์สไตล์ของคุณอ่ะคนที่อยู่ในโซเชียลเขาอาจจะมองคุณว่า ไอ้เด็กคนนี้ อนาคตมันไกลมากเลยนะเนี่ยอนาคตร่ำรวยมากๆเลยชีวิตจะมีคู่ที่ดีจะมีลูกที่ดีสามีที่ดีอ่ะคือครบทุกอย่างเลยเขามองคุณว่าอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าคนคนนี้ เขาเป็นคนดีมากอ่ะเขาชอบทำบุญเขาชอบช่วยเหลือคนเขาจิตใจดีเขามีออร่าคือเป็นความจิตใจดีที่มันแผ่มันยังโลกโซเชียลได้เลยนะถ้าโลกโซเชียลในชีวิตจริงก็เหมือนกันถ้าใครเห็นคุณก็รู้สึกว่าเป็นคนดีมากๆเลยอ่ะตัวคุณเองนะคะลูกดวงพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักมากแล้วรักเหมือนไข่ในหินน่ะเพราะท่านคลอดคุณมานะ เห็นตั้งแต่อยู่ในท้องอ่ะเป็นคนดีตั้งแต่อยู่ในท้องเลยอ่ะตัวคุณเองอ่ะนะคะแล้วท่านบอกว่า คนที่ผ่านดูคลิปนี้อ่ะคุณจะได้เป็นมหาเศรษฐีคุณจะเป็นเศรษฐีแล้วคุณจะมีคู่ที่ดีคู่ที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะลงหลักปักฐานในบางคนก็อาจจะมีลูกด้วยกันบางคนก็อาจจะไม่มีลูกด้วยกันก็ได้นะคะแต่มันมีความสุขหมายความว่าพ่อย่าพ่อปู่แม่ย่าแม่ยายรักมากๆคือในครอบครัวญาติโกโหติกาน่ะ คุณจะเป็นไอดอลคุณจะเป็นที่หนึ่งของครอบครัวครอบครัวนั้นจริงๆนะถ้าลูกสะใภ้ก็ลูกสะใภ้ที่ คือคุณอะที่แม่ย่ารักถ้าเหมือนกันถ้าผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันเลยอะถ้าก็เป็นคนที่คนเดียวอะที่แม่ย่ารักที่แม่ยายรักอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนเดียวในครอบครัวที่เขาจะเชิดชูคุณอะนะคะลูกดวงเป็นพลังงานนี้จริงๆอะพลังงานของเศรษฐีแม่หมอรับเอาด้วยนะเพราะ โอ้ยไพ่ดีมากๆแล้วก็อ่านแบบตามหน้าไพ่จริงๆอะนะคะลูกดวงคุณเห็นไหมคิงเหรียญ9ถ้วย จาก9ถ้วยมาเป็น10ถ้วยแล้วอะจากยังแบบถ้าคนโสดอะนะคะโสดแล้วมีความสุขมากฉันโสดทำไมอะฉันมีความสุขฉันไม่ต้องมีคู่ฉันก็กินอิ่มฉันก็นอนอุ่นมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละคู่ของฉันนะไม่ได้ตามหาไม่เอาใครมา toxic นะฉันมีมาตรฐานว่าฉันต้องมีคู่ที่ดีคนที่มีเงินคนที่จะดูแลฉันได้ทำพลังงานให้ตัวเองมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะรอคู่ไม่ toxic ไม่ดราม่าไม่ไล่ล่าคุณได้มาทุกอย่างเลยอะ energy ของคุณคุณรู้ไหมถ้าคุณโสดนะคุณจะเป็น10ถ้วยคุณจะไม่โสดถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วนั่นแหละคู่ของคุณและจะอยู่กันไปยาวนานและสร้างงานสร้างเงินมันมีแต่สิ่งดีๆมาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาประเคนให้เองอะนะคะลูกดวงไม่ต้องถามแม่หมอจะมายังไงแม่หมอเชื่อก่อนต้องเชื่อ The truth คือความจริงและต้องเชื่อให้สุดจิตสุดใจนะคะว่านี่คือคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะได้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ในปีนี้2 ปี 3 ปีข้างหน้ามงลงแน่นอนคุณได้แน่นอนนะคะแม่หมอบอกได้แล้วได้มันอยู่บนเส้นทางที่คุณมีความสุขทั้งกายทั้งใจอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเพชรนิลจินดาทุกอย่างคุณจะมีพรั่งพร้อมในชีวิตของคุณมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้เหลือทำบุญเหลือแบ่งปันนะเงินเป็นกอบเป็นกำ เป็นอย่างนั้นจริงๆที่แม่หมอพูดมานี่คือพลังงานของคุณนะคะลูกดวงรับเอาไปได้เลยนะคะโชคดีนะคะลูกดวงขอบคุณค่ะ